โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี้ด้วยเลยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผม กันอีกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปปั่นคนในย่านชิวเดี๋ยวเราทุกคนเป็น EP 3 แล้วคือช่วงนี้หมดไฟในการทำคลิปนะครับทุกคนไม่ได้ลง stream ไม่ได้ live stream ไม่ได้ทำคลิปอะไรนะครับผมก็หมดไฟไปสักพักหนึ่งเลยนะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด sub ผมไปนะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทุกคน กดไลค์กด sub เยอะๆหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ถ้าคนดูกดไลค์เยอะผมก็ตั้งใจทำคลิปผมก็จะตั้งใจตัดคลิป ถ้าคนดูไม่กดไลค์กดใจเลยผมก็จะทำคลิปแบบนี้นะครับผม ขอกำลังใจหน่อยแล้วคลิปนี้ที่ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับผมจะไปปั่นคนในย่านชิวนะครับก็ จะหาจะวันแค่ไหนไปดูเลยนะครับผม let's go เดี๋ยวไปแบบ ทำคลิปดีๆกันดีกว่า
มาไม่ดูแล้ว
ฮัลโหลครับพี่มีใครได้ยินผมไหมครับเนี่ยฮัลโหลครับ ขออภัยกับเน็ตมันปิงด้วยนะครับทุกคนก็ขออภัยด้วยแต่ดูได้อยู่แหละ ฮัลโหลครับมีใครได้ยินผมไหมครับเนี่ย มาแล้วพี่
หุยเล่หุย
แล้ว
หุยเล่หุย หุยเล่
สวัสดีครับ
เต้น
สวัสดีครับ
ลุงมาว่าลุงเมา
กี่บาทกี่บาท
เต้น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 
ไม่ทุกคนเห็นผมยิงมาผมสาบานเลยไม่ได้โตแหลไม่ได้เลยกูแลกกับมันอ่ะกูยิง
ลุงขออยู่บนร้านพักแป๊บหนึ่ง
มันสวนเติ้งเติ้งเติ้งใครล่วงกูดิล่วง
พูดคำว่าไอ้รูปหล่อเหอะผู้ชาย
เต้น
โอ้โหเกมมึงนี่แม่งมีอะไรสมดุลนึงวะภาพมึงก็กากพอแรงละ
ไม่ได้เมาลุงไม่ได้เมานะลุงไม่ได้เมา
อะไรวะไอ้เหี้ย
ลุงไม่ได้เมา
ใครเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัส แป๊บนึงทุกคน ผมขอปรับเสียงเบาลงหน่อยนะกันมันจะได้แบบแกล้งคนมันจะได้แบบฟังรู้เรื่องนะ มันดังไปแล้วมันแบบมันฟังไม่รู้เรื่องนะ มันฟังไม่รู้เรื่องเลยนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำให้มันเสียงมันเบาลง โอเค เนี่ยแบบเสียงปกติแล้วกันโอเคไปกันต่อดีกว่า <laughs> ก็อันนี้ใช้ซาวด์แพดในการเปิดนะ ไปดีกว่า let's go let's go let's go ไปเลยครับ
เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวมันก็เขาเนื้อละตัวเพิ่น
ฮัลโหลครับสวัสดีครับพี่ดีผมไหมครับ สวัสดีครับพี่ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ มาได้ ไม่ตอบไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอามาทำไมเดี๋ยวน้องก็เหยียบ
เหี้ยกูรั่วเลยสัส สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ผมจะปั่นป่วนร้านนี่เย
ไม่
้
มา
ผมมีอะไรบอกนะครับร้านนี้ใส่แมงสาบด้วย
สวัสดีครับ
โอเคใส่ไม่สักไปเฉิด ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยากกิน
ร้านนี้ใส่แมงสาบนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
แถมมีหนอนแถมมีหนูตายด้วย
กล้วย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 กล
เอ้ย้คุณจะจับผมมาได้เออ
วย
<coughs>
ขโมยเบียร์สัก 2-3 ขวดคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล
ขโมยเบียร์
ลมพัดลมเพลอยมาไกลเป็นแค่คนไม้ไม่มีหินทาง
ขวดก็พอ
ประคองตัวเองไปเงาเงากลางคืนเหน็บหนาวจนใจจะพัง
เฮ้ย
ไม่เหลือความหวังอะไรเล
เติมไอหมูตั้ม เอาเบียร์เปล่า
ย
เนิม
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บ
ของร้านนี้นะโอเคไหม
สีบ่มีมองแยบ
ร้านนี้อ่ะมันมีหนูตายกับแมงสาบ
หัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้
ร้านเนี่ยมันมีหนูตายกับแมงสาบ
มึงเลยเรื่องที่ไม่หีสุด สุดจัดเลยเหี้ยรั่วเลยแต่โอเค วิเชี่ย กูเตะออกนั่นนี่กูว่าเลยเหี้ยกะหรี่เสร็จ เข้าไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
พี่เต้
ครับครับ
พี่เน้นฉันอยากเล่นแก๊งเหมือนเดิมอ่ะ แก๊งเหมือนเดิม มันต้องทำยังไงแก๊งเหมือนเดิม
โหลพี่เล่นอะไรอะครับเนี่ย
นี่โอ้โห พูดดิ
อะไรอ่ะ
อืม
เกิดหาเป็น หาไหม
เรามาเล่นมา เล่นแรงแบบนี้ไม่เป็นหรอก แรงไหนแรงเนี่ย โอ้ โอ้ตายแล้ว
อะไรวะ
เมื่อนะเติมเล่นไม่ถนัดอ่ะ มีแต่คนตึงๆเนาะ เล่นได้ ที่เข้าได้แล้วบอกฉันนะ แรง อยู่เกม
เห็นบ่ มึงสิเห็นหรือบ่เห็นนี่
โอ้ย
บอกซะเกมขนาด
สี่ทุ่มอะไร
ผมไม่เล่นดีกว่าเครียดเล่นอ่ะ
ฮะอะไรนะอะไรนะไม่ได้ยิน
สวัสดีครับ
ว่ามาดีครับ สวัสดีพี่
เฮ้ย
พี่ครับ
อย่างลกอ่ะ
มีใครได้ยินผมไหมครับเนี่ย
ได้ยินค่ะ
โอ้ยเคลียร์พี่ว่าไม่ได้ยิน
เออ
คำไหนพี่คำไหน
ล็อก ตล็อก
โอ้ยเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้สัตว์ โอเคคุณดูก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูใหม่นะวันนี้ไม่ว่างจริงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ขอกำลังใจในการทำคลิปต่อด้วย ถ้ากดใจกดไลค์คลิปนี้เดี๋ยวทำต่ออีกเยอะๆเลย นะครับตอนนี้จอผมมองจอเป็นจอเบี้ยวนะ นั่งหน้าคอมนานเกินอะไรอย่างงี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ นะครับผมไปละไปละ